ลำเหมืองตรงนี้
ที่เราผ่านมาเมื่อกี้นะฮะ
ครับ
แล้วบ้านก็คือที่ตั้งอยู่รอบ
รอบบริเวณเนี่ยครับ
ค่ะ
แล้วตอนนี้เราอยู่ตรงไหนฮะ จุดที่เรายืนอยู่
ตรงนี้ฮะ
เรายืนอยู่ตรงนี้นะฮะ
ครับ
แล้วก็พื้นที่ ชื่อนี่มันจะอยู่ตรงไหนพี่ ชื่อ
ที่มูลนิธิเนี่ยครับ
อ๋อชื่อมันที่อยู่นี้ฮะ
100 กว่าแล้ว
ใกล้บ้านที่ ใกล้บ้านที่นะแต่ทับ1ทับ2ใกล้เคียง
ปัจจุบันนี้คุณแม่อายุเท่าไหร่ครับ
คุณแม่อายุ 86 ปีครับ
86
86 ครับ
แล้วทุกวันนี้ก็ยังอยากเห็นที่อยู่
อยากเห็นนี่เจริญงอกงามนะฮะตามพระราชดำรัสในหลวงครับ
แต่เราก็ยังมีความตั้งใจว่าเราจะใช้พื้นที่ตรงนี้เนี่ย
ครับตามวัตถุประสงค์ครับ
ข้างในนี่ใช่หมดเลยใช่ไหม
ใช่หมดนี่ไปเลยฮะ แบ่งเป็น3ล็อก
ไหนครับพี่ชี้ตรงอันนี้ใช่ไหมในนี่
ครับ
พอละ
เดินปลัดเดินไปทางนี้ดีกว่า
ด้านในนี่ใช่ไหมฮะ
ด้านในนี้ก็หมดพื้นที่เหลือ8 ไร่อะครับ
เดี๋ยวเดินอ้อม
มันมีกี่ล็อกครับ
เดินรอบ
มันจะมีถนนประมาณ3ล็อกครับเมนใหญ่ๆยังมี3ล็อก ที่ปรับปรุงพื้นที่บ้าน บอกว่าก็ไม่จะขออนุญาตมูลนิธิ
ปัญหากันนะมันชัดเจนอยู่แล้ว เพราะว่าการจะขอบ้านที่มันมีโฉนดมีสิทธิ์ถึงจะขอก็จะเป็นช่วงชั่วคราวได้ ยกมาอย่างนี้มันไม่ได้นี่เขาเรียกว่า
เรา จะรู้ไหมครับว่าเขาออกตั้งแต่ปีไหน
รู้เลยเขาเช็คได้หมดแล้ว
เดี๋ยวเช็คได้
ท่านอาจจะคุณแม่มาปะ
โอเค
จะไปเดินนู้นหรือว่าขอแค่นี้
พอแล้วครับ
สวมไม่ใช่สวม ข้าพเจ้าได้ขับขบวนมันไม่ใช่นี่มาข้อหลวงยืนยันใช่ไหมเข้าบ้านเลขที่6ที่โฉนดแค่นี้มาก็มาปลูกต้นไม้ยืนต้นต่อมาผู้ร้องได้ปลูกสร้างที่ดินแทนที่หลังเก่า ก็คือ ผู้ที่บุกรุกเนี่ยนะที่เขาฟ้องเนี่ยเขาเขียนในบรรยายฟ้อง ว่าได้เข้ามาครอบครอง ที่เนี่ยได้เข้ามาครอบครองที่โฉนดเลขที่เนี้ย ได้เข้ามาตั้งแต่เมื่อไหร่มามีต้นไม้มาก็ไม่ได้บอก เมื่อประโนดเอกสารสิทธิ์ต้องให้ ตามใบทลใช่ไหมทล9ถ้าที่ไม่มีโฉนดพระหลวงก็เซ็นแบบเป็นชั่วคราวไป เพราะว่าต้องมีเอกสารสิทธิ์ถูกไหมถึงจะให้ได้ทล9แล้วถ้าในพื้นที่มีโฉนดหรือมี
ครับไม่ใช่
มันมีมาก่อนใช่ไหม
ครับมีมาก่อน
แล้วงั้นทุกคนที่มาเนี่ย มันก็ต้องหลายหลัง
บ้านที่นี่อยู่วันทางในหมู่บ้านอ่ะ อยู่บ้านปากคอยเหนือนี่เหมือนกันแต่ว่าอยู่ทางใน
พอไปแล้วก็จำหน่ายแล้วขอใหม่ไปเพราะสมัยก่อนไม่ได้ดูคอมพิวเตอร์ปักน่าจะต้องไปดูอ๋อวันนี้เหรอแสดงว่าเมื่อก่อนเขามีบ้านหลังเดียว
แบบนี้ครับ
บ้านที่6นะ คือเมื่อก่อนมันเป็นบ้านตองตึงใช่ไหม
ครับผม
อ๋อเขาก็รื้อไป แล้วก็ไปขอใหม่ต้องขอใบอนุญาตเทศบาลอะไรใหม่ก็บ้านเลขที่ใหม่เลย บ้านเลขที่6ก็เอาไปเลย
ที่ของพี่ก็รื้อออกไป
อย่างเคสอย่างเงี้ย
แต่ทะเบียนบ้านไป
ชอบโดยกฎหมายไหมครับที่ว่า
ไม่ชอบดิ
ไม่ชอบนะครับ
คืองี้ต้องยกเลิกตรงนี้6ก็ตรงนี้ไป
ต้องเลิกก่อนใช่ไหมฮะ
ต้องยกเลิก
แต่มันก็ไม่มีหกซ้ำใช่ไหม มันแค่เหมือนว่ายก
บ้านคนสมัยโบราณบ้านไม้บ้านหลัง ตามีสอง
ไม่รู้พี่จะแจ้งผ่านดำเนินคดีนายกหมด
ครับ
ผ่านทั้งอำเภออยู่ๆจะยกบ้านมามันไม่ได้ เพราะว่าถึงเวลาเนี่ยถ้ากับคุณมาอยู่ในโฉนดมันก็เป็นการครอบครองปรปักษ์แล้วคุณเอามาใช้ในศาลมันก็ไม่ถูกเจ้าของผู้มีกรรมสิทธิ์เนี่ยเขาจะเซ็นอนุญาตให้เข้าไปอยู่ได้ถ้าเขาขออนุญาตเนี่ยแล้วก็ต้องรื้อบ้านหลังนี้แล้วไปขอใหม่ แล้วบ้านเลขที่6เนี่ยนะบ้านเลขที่เลขที่ตัวเดียวเนี่ยมัน1 2 3 4เนี่ยบ้านที่ดินใหม่ แทนกระท่อมหลังเก่าเป็นบ้านชั้นเดียว3ห้องนอน2ห้องน้ำอาศัยปัจจุบันคือบ้านเลข
ครับ